ไม่แป๊บนึงนะ
เอาแล้วกูขับคนเดียวแล้วไอ้เหี้ย
ฮัลโหลพี่ อยู่หอพี่ทำไมฮะ เดี๋ยวนะพี่ออกไปไหน ไปทำไมพี่ พี่วันนี้ผมนัดกับเพื่อนไว้อะ เล่น นัดเล่นเกมพี่นัดกัน3-4 คนอ่ะ โอ้ โอ้ โหพี่จริงๆคือไม่ใช่อะไรคือเพื่อนผมมันว่างทุกวันเสาร์อะวันเสาร์ก็เลยแบบเล่นกันยาวอะพี่ โอ้พี่เพื่อนผมอยู่ต่างจังหวัด ใช่
ไม่ มันแหลกอะ
ไอ้ มึงช่วยไปดูแผนที่